นไปเลยดีกว่าว่าชอบหรอ
อืม
เขียนยังไงเมื่อกี้เราเขียน ที่ชอบจะมี 02 04 06เนาะ
ครับ
นี่ชอบ3ตัวนี้นะ เห็นไหมชอบผมจะชอบ0นะผมจะเล่น0อย่างเดียววันนี้ แต่ปกติถ้าผมซื้อตามใจที่ผมเคยซื้อมาแต่นานแล้วผมถ้าผมซื้อ02ผมจะซื้อ00ด้วย
ครับ
นะผมจะชอบ
ซื้อ 02ตัวว่างั้น
02ตัว
<laughs> อ่า
อันนี้ก็ถ้าฝากเขาไปซื้อลอตเตอรี่02ก็ซื้อ0มา00เขาก็บอกว่านี่ไง02ตัวเนี่ยก็เป็นตัวเล็กตัวเดียวกันนะ
ใช่ครับ
เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้
อ่า
ก็ยังจำไอ้ที่พูดเรื่องเลขดับปีที่แล้วนี่ยัง สะใจอยู่เพราะว่า ดับ51บนโอ้โห ปรมาจารย์ตัก <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> ตักโมตักโมสมัยแต่ก่อน
เราของเรามันตักโมเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ชอบ51
ครับ
507ได้ไหมก็พอได้นะเพราะว่าถ้าใครยังชอบ7เผื่อ7มาก็กันไว้สัก506สักนิดหนึ่งนะ
ครับ
204อ๋อชอบ204ก็กลับไปกลับมาก็พลิกหน้าพลิกหลังนิดหน่อย อย่าไปซื้อเยอะนะครับงวดนี้
ครับ
เลขมัน set zero อ่ะ
ใช่ครับ
อย่าไปเชื่ออย่าไปอะไรมาก
อืม
เอาตามที่เราฝันด้วยเน้นๆไปนิดหน่อยก็อย่าทิ้งหม้อกับกระทะ
หม้อกับกระทะ
เลข0อย่าทิ้งนะ ห้ามทิ้งนะ
อืม
จะไปคู่ไหนก็ได้อยู่ใน ไป05นะก็เปอร์เซ็นต์น้อยมากน่าจะเป็นเลขล่างยากที่จะออกบนหรือหมุน2ครั้ง
ครับ
5แทบจะไม่มานะ วันนี้นะ5แทบจะหายมั้ง ถ้าไปอยู่3ตัว ถ้าไปอยู่3ตัวหัวนะ5นะ
อืม
คงจะไม่อยู่ช่วงท้ายหรอก3ตัวหัวก็มองไว้นิดๆอยู่เอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ
มองอยู่นะแวบๆอยู่
สามตัวหัว
คือปกติผมอยากดูเป็น6ตัวนะมันก็หายากนะ2ตัวก็หายากอยู่แล้ว มันจะเป็นไปได้ไปเจออยู่แว็กหนึ่งนะรู้สึกว่าน่าสนใจมากอยู่ตรงไหนนั่น
อืมครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวตรงไหนเนาะผมวันนั้นเจออยู่ ไปโดยบังเอิญนะแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่มองดูแวบๆเฉยๆ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ นี่ก็ขอบคุณ แน่ลืมชื่อเพื่อนแล้วเนาะ
ส่งแมส
FC ลุงป๋องส่งสมุดมาให้ลอก
อืม อืม
คัมภีร์ใหม่ มาจากใต้โน่นนะ
ครับ
ลืมชื่อนะนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ
เพิ่นจำศีล
นี่ผมเขียนไว้อยู่แป๊บแต่คล้ายๆงวดก่อน070แล้วงวดต่อมาก็เป็น57 578แล้วงวดนี้เขารับมุกแวกอีกหรือเปล่า
อืม
ถ้าแว็กมาอีก เลขก็ไม่เปลี่ยนอ่ะผมก็นี่แหละกลัว5กับ5ยังมาอีกจะไปอยู่หลักแสนหรืออีกรอบหรือเปล่า
อื
นี่เนี่ยผมกลัวเลยบอกว่า7มาอีกรอบก็ได้อาจจะไปอยู่7ก็น่าจะไปอยู่หลักหมื่นอะไรอยู่ประมาณนี้อีกรอบหนึ่ง
ม ครับ
นี่แหละผมก็เลยเดี๋ยวยังตีไม่แตกนะถ้าเล่นเล่นแว็กก็เป็น571นะ อันนี้คือมองตามแว็กของเขานะ คือมารับ0 0 0 7 0แล้วก็มา578ถ้าขยับไปอีกล็อกหนึ่งซึ่งมีลุ้นนะ571น่าจะไปอยู่ข้างหน้า อันนี้ลองเดาคาดเล่นๆนะ
อ่า
ไม่ฟันธงนะเพราะว่าดูเดี๋ยวขอเวลาศึกษาอีกสักหน่อย
ครับสำหรับคนชอบตัวหัว
571 571 571แล้วก็ตก8 804นี่ก็นะสวยอยู่นะ
ใช
สวยอ่ยู่นะ <laughs> โอ้6ตัวขนาดนั้น06 904 406 402อะไรอยู่ประมาณนี้เล่นได้เล่นได้
ใช่ครับ
คือพอเรายืนยันที่ชัดเจนคือกระทะกับหม้อ ไม่ต้องไปรูปแป้งไม่ต้องไปอะไรนะอยู่ประมาณนี้เห็นชัดเจน กระทะต้องมา
กับรถ รถก็ชัวร์อยู่แล้ว
รถก็ล้อรถเข็นก็ล้อกลมๆอยู่แล้ว
รถก็มีคน
64เป็นตัวหลอก
อืม
64 เอียว
อืม
64เขาโชว์มาส่วนมากจะไม่ออกตรง
<laughs> อืม
รถหลั่นแต้มอ่ะ 64อาจจะเป็น63ก็ได้ที่เลขที่คนมองข้ามซึ่งเราไม่ได้แปรปกใส่เพราะจะมีคนยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์3คน
ครับ อื ม ใช่ครับ
63เป็นเลขที่คนก็ซื้อเหมือนกันนะ ก็ถือว่าลดหลั่นกันเขาก็ซื้อกันมาอยู่ก็ถ้า63ออกล่างก็ถือว่าไม่น่าเกลียด
หรือว่าเขาจะบอกทั้งประเทศ640
โอ้โห
นี่สวยนะ
อย่าลืมว่
เออครับ
าปีนี้เป็นปีของ
รถ สิบ่เป็น
เป็นเดือนที่
64สิบ่เป็น63
ในหลวงรัชกาลที่9 สวรรคตปี 60 นะจ๊ะ
อืม เอ้า พอดีแล้วผมทำไมใส่เลยอะ
ปี 60นะครับ
เนาะ ใช่ครับ
2560นะครับ
อ่า
รวมเวลามา4ปีแล้วนะจ๊ะ
ครับ
904หรือเปล่านี่
อือหือ
เราพยายามเชียร์เข้าประตูตัวเองให้มากๆเขาบอกว่าดับเราก็จะซื้อเลขดับเนี่ย
ใช่ครับ อือหือ
เลขในอาจารย์แม่ผมยังไงก็ต้องเข้าอ่ะเพราะเขม่นตาทรายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ผมเปลี่ยนตัวเลขก็ได้เอาที่เขาไม่ซื้อกันคือ28
ใช่ อืม
04 02 06 01 08ก็ได้แบบ
ใช่ครับ
วันนี้หวยลาว
นี้ จะซื้อไปอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เพราะอาเซตนี้ผมวางให้เป็นกลุ่มที่เป้าหมายแต่ว่าตามหลักการมันเขาจะอยู่งวดหน้า
ครับ
แต่คืองวดนี้ออกศูนย์งวดหน้าคือซื้อได้เลยไม่ต้องรอแปรปกไม่ต้องรออะไรจัดการไปเลย
จัดการไปเลย
ปล่อยให้2งวดไปเลย
ถ้าศูนย์มางวดนี้
ถึงงวดหน้าซื้อได้เลย
648จัดเลย
จัดเลยหรือ468แล้วก็แต่นะงวดหน้าค่อยจัด
มองข้ามช็อตนะนี่
มองข้ามช็อต
งั้นงวดนี้ต้องไม่ต้องซื้อนะไปซื้องวดหน้า
ไปซื้องวดหน้าแต่ผมก็ลองพื้นไปบ้าง ชอบแต่ก็ฝันดีนะฝันดี
ครับเออ
ฝันว่าเอาอะไรไม่รู้มาวางไว้ตรงนี้แล้วส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ FC อ่ะ
อืม
ก็ฟังดู หลายคนที่เขาฝันก็
ครับ
เกี่ยวกับผมเยอะๆแล้วผมเกิด506นะ
ฮะ
อายุ58
506 อืม
คริสตศักราช1963นี่ถ้าผิดแต้มหนึ่งก็ ล่าง63ก็พอได้นะ
ได้นะ
ก็นี่แหละแต่ว่าผมคือประเด็นผมจะต้องไปจับเอาที่มั่นคงคือเลขศูนย์ไว้ก่อน
ครับ
อะไรก็ได้ให้ติดศูนย์นะ
เอาตรงๆแน่น
เอาตามกระทะตามหม้อนี่ละ ตามล้อรถเข็นนี่ละ
อืม ครับ
เอาตามนี้ไว้ก่อนคุณจะไปโยงใส่ศูนย์ ศูนย์อยู่กับป้ายรถเมล์ก็03ก็ได้ โยงใส่04 06ก็ได้อยู่ในกับรถเมล์อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นก็เอา4กับ6แยกแล้วเอา0ไปแทรกก็ได้ เอาแบบนี้มันน่าจะโอเคมากกว่ามันชัดเจนด้วย
ครับ
ที่ว่าตัวนั้นตัวนี้มาผมไม่เชื่อนะผมไม่ค่อยเชื่อคนเท่าไหร่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อหรอกคนก็ฝันว่าได้ปลา2ตัว ถ้าปลา 2ตัวไม่เกิน28กับ88การซื้อ28ต้องซื้อ88ด้วยก็มีแค่นี้เองหวย
อืม 82ตัว
คือแล้วที่มามันได้ที่มามันได้
ครับ อื
ไม่ใช่ว่าเราจะโม้เปล่านะทำไมถึงว่าต้องวาง28กันไว้
ม ครับ
เพื่อหลบ การจุดบางอย่างนะครับ
อืมวันนี้ปล่อยหลบไวมากเลยนะ
หลบมีการหลบ
ชิ่งชิ่ง
มีการชิ่ง
ชิ่งไว้ก่อน
ตามธรรมดานะหวยลงมาอย่างเงี้ยปั๊บ
ครับ
พอเข้ามาโซน6 5ปั๊บ7แยกปั๊บเขารับมุกเข้า3แล้วมาเชื่อม7อีกคือมัน5
ครับ
7 3 7ออก2ทางปั๊บตัวต่อไปคือ2หลักสิบ
ใกล้ๆเลย
แต่ถ้าเข้ามา20เมื่อกี้มันออก171อ่ะ
ครับ
ถ้ามาออก628นี่เบอร์โทรเบอร์ท้ายเบอร์โทรผมก็ชัดเจน แต่เขามาหลบมา720ก็เต็มๆนะครับอยู่ประมาณนี้00ก็อยู่ตรงนี้คือ โซนนี้แน่นอน <laughs> ผมจะเปลี่ยนทางให้นะ
อ่า
คือผมจะไม่เปิดเผยปกติวันนี้ผมอยากเปิดเผย เพราะว่าทำไมมีจุดๆเหตุผล
เหตุผล
เพราะเราวางสนุกไว้แล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เราจะเปลี่ยนทางเราจะเปลี่ยนทางหวย
จะเปลี่ยนทางหวยให้ดู
<laughs> ลองเปลี่ยนทางหวยดู
ครับ
คือมันดังไปแล้วก็ให้มันดังไปซื้อไม่ได้เราอย่าไปซื้อ
ใช่ ครับ
ซื้อไปก็เสียเงิน
ใช่ครับ
เอาตัวที่มันจะถูกคือติดศูนย์ติดกระทะติดหม้อ
ใช่
เอาตัวชัวร์ๆอย่างไม่น้อยเราเอาแค่2ตัวก่อนอย่าไปเอา3ตัว
ครับ
ง่ายๆสุดนะอยู่ประมาณ
ง่ายสุดง่ายสุด
นะครับผมชอบอยู่ประมาณนี้นะ มันตั้ม04เต็มๆแล้วมั้งวันนี้ <laughs> สงสัยมันจะชน04 เต็มๆไม่รู้จำไม่ได้ว่ารถใครแต่ผมก็กันไว้หมดแล้วล่ะ
แล้วลุงได้ขับทะเบียนรถลุงเลยใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ
<laughs> มันต้องเกี่ยวกับศูนย์อยู่แล้ว นะครับใครจะเอาเข้าหน้าเข้าหลังก็ได้แล้วแต่นะผมไม่รู้
ให้ติดไว้สักตัวหนึ่ง
ก็ถ้าชอบตัวนี้ก็เอาแถวนี้แล้วมาใส่อีกก็ได้อยู่ประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับก็ดูครับก็ นี่ก็สับทางขาหลอกไว้ปกติผมไว้วางไว้งวดหน้านะนี่ ชุดนี้ผมวางไว้งวดหน้าเพราะงวดนี้ผมจะเล่นศูนย์
อ่า
นะบอกให้รู้ความหมาย
อ่า
แต่ผมก็ชอบอยู่ถ้าเกิดเขาลัดคิวมาก็พอไปได้อยู่นะ
ครับ
ก็ถือว่าเลขดังเขาออกนะถ้าคือเรากลางวางมาแล้ว
ครับ
แต่ตามตำแหน่งแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นงวดหน้า พอผมวางผมเช็คดูหลายงวดแล้วเหมือนงวดนี้เหมือนเขาจะเข้าแล้วที่เขาจะหลอกเรา
ครับ
เขาจะหลบมา40ไปนี่
อืม
คือจริงๆเขาจะไปออก6 6 4 8 8 4 6งวดนี้ถ้าออก04งวดนั้นก็งวดหน้าก็ต้อง486ไปนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะหวยจะเป็นงี้
เป๊ะ ลองดูกันสักงวดไหม
ถ้าเกิดงวดนี้ออก804งวดหน้าอาจจะไม่ออก อาจจะเป็นมันจะมี9มาพ่วงอีกตัวหนึ่งก็ได้แบบนี้นะมันเป็น
ครับ
step ของเขาอยู่แล้วเพราะว่าตำแหน่ง set zero ตอนนี้คือเป็นตำแหน่งหนึ่งเลย
คาบ เกี่ยว
number one
อืม
งวดแรกของลำดับหวย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ตอนนี้ตกที่1ตกที่1ปกติ0จะต้องอยู่
ใช่ครับ
เพราะตำแหน่งนี้ผมรอมานานแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ออกนานเพราะว่าย้อนหลังไปมันหลายปีแล้วนะ
อื
ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วเขาจะเข้าตำแหน่งศูนย์นี่จะเข้า step เลย
ม ครับ
นี่มองตัวนี้ก็เห็นแล้ว507มองตัวนี้ก็เห็น704เห็นไหมเป็น step ที่เดิมเนี่ยคือศูนย์นั้นน่าจะเข้าหลักสิบ คืออันนี้จะให้ผันผวนหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้หรือเปล่า
ก็ไม่แน่
คือคนเราเนี่ยจะ เอา3ตัวมันยากมากนะจ๊ะมันยากมาก
ครับ
ไม่ว่าอาจารย์ไหนก็ช่างเถอะ ปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ถ้าเป็น คนเหมือนพระอาจารย์ที่สมัยโบราณแกจะไม่พูดเลยเรื่องหวย
ครับ
แกจะไม่พูดแกจะบอกใบ้ ผมก็เคยไปขอเหมือนกันสมัยแต่ผมเป็นเด็กๆแกไม่บอกอะไรเลย แกไม่บอกไม่พูดถวายเสร็จแกก็นั่งจับแก้วอยู่4แก้ว ไม่พูดสักคำ ผมก็สังเกตดูเอ๊ะ อะไรเนาะทำไมพระจับแต่แก้ว ผมคิดไว้ในใจแล้วแก้ว9 4ใบก็94แน่นอน <laughs> ไม่ว่า94จริงๆคือเกจิอาจารย์เขาก็จะไม่พูดเรื่องหวยนะเพราะคือเขาจะรู้จริงแต่สมัยนี้ยาก หาเกจิที่จะ
แล้วก็คุยไปเรื่อยๆเหรอครับ
นะครับก็ถือว่ายากถือศีลแบบเข่งๆหน่อยยากมากแต่ก็มีอยู่นะที่เรายังหาไม่เจอ
ครับ ใช่ครับ
นะครับมี ทุกอย่างต้องมี
อา ครับ
คืออะไรก็ต้องมีนะครับประมาณนี้นะครับ